ค่อยๆนั่งนะ ยังเจ็บตรงไหนอยู่ไหม
ผู้ชายคนนั้น เขาเป็นใคร
ผู้กองพูดได้แล้วพี่วิ
ผม ถามว่า เขาเป็น ใคร
อ๋อ มันชื่อโจอี้ มันเป็นลูกกำนันอ่วม ว่ากับมันนะไม่ค่อยถูกกันหรอกเพราะมันชอบมาเกาะแกะวิ แต่เรากับมันรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
เขา ชอบคุณ
ก็ ประมาณนั้นนั่นแหละ มันเป็นพวกบ้าๆบอๆอ่ะ เกเรด้วยวากับวิก็เลยไม่ค่อยถือสาอะไร
ตอนที่ ผม ถูกทำร้าย ผม เห็นภาพ
วา วาเห็นอะไรอ่ะวาจำอะไรได้เหรอ
ผู้กองจำอะไรได้เหรอครับ เออ แล้วเห็นภาพอะไรไหมครับ
ไม่เห็นแล้ว คนที่ ทำร้ายผม มันเป็นใคร
พวกค้ายาครับพวกค้ายาที่ผู้กองมีสภาพแบบเนี้ยเพราะถูกพวกนั้นเล่นงานจนหนักครับพวกมันซ้อมทรมานผู้กองเพราะว่าผู้กองเนี่ยนำกำลังไปทลายแหล่งผลิตยาเสพติดของมาเฟียรายใหญ่เข้าครับ แต่โชคดีนะครับที่ผู้กองเนี่ยหนีออกมาซ่อนตัวได้
ก็หลังจากที่ภารกิจจบอ่ะ โหตั้งหลายวันเลยนะกว่าจะเจอตัววา แล้วเจอตัวอีกที วาก็อาการโคม่าแล้วอ่ะ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับใช่อย่างที่พี่วิพูดเลยครับ
ผมชื่อ วา
ใช่
วา
ทิวา
ทิวา ผม จำ อะไรไม่ได้เลย
ผมว่า อย่าเพิ่งพยายามคิดเลยนะครับผมว่าผู้กองพักก่อนดีกว่านะครับ
จริงด้วย วันนี้ก็เจออะไรมาเยอะแล้วไปพักก่อนเถอะนะ
ขอบคุณนะ ที่ ช่วยผม
ไม่ต้องขอบคุณหรอก เพราะยังไงวาก็คือชีวิตของวิ วิต้องช่วยวาอยู่แล้ว
ไปพักเถอะครับผู้กอง
อืมค่อยๆลุกนะ อืมอืม
BUGABOOINTER